กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งสิเดินทางไปติดตามตัวเลขกับแม่เลียนครับเป็นโค้งสุดท้ายครับท่านผู้ชม เป็นโค้งสุดท้ายย้ำโค้งสุดท้าย แม่เลียนว่าผีพอนี่ เอาเนื้อแดงจึงครึ่งมาให้ครับท่านผู้ชม แดงจึงครึ่งเต้นดึบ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 อยู่เนื้อยังสดๆอยู่ครับท่านผู้ชม แล้วก็เพิ่นก็ว่าฝันว่าได้ จับปลา จับปลาใส่เข่งสองเข่ง จับกระเจ็ดสองเข่งก็เป็น227นี่มันสิอยู่บ่มันสิไปไสหลอดแล้ววะไม่เลี่ยนแล้ววะเนาะครับเนาะท่านผู้ชม ก็ไปฟังว่าตัวเลขสิเพิ่มขึ้นมาหรือสิลดลงกับแม่เลี่ยนกันครับท่านผู้ชม กับฝนตกลิ่นๆครับท่านผู้ชมฝนตกลิ่นๆก็ มีเสียงฝนรบกวนเสียงดังก็ขอโทษขออภัย FC ได้หลายเด้อครับเด้อ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเลาะทุ่งก็กำลังจะสิเดินทางไปครับไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับแม่เลี่ยนสวัสดีครับ
จ้าหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
สวัสดีค่ะแม่เรียนสวัสดีค่ะ
เบาสู่บ่าวแอมเลาะทุ่งกับ FC ฟังหนะครับฝันว่าจังไดนอครับคุณแม่
โอ้ยฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าอันนั้น ได้ปลาสองเข่ง
ปลาสองตัว
เข่งหนึ่งน่ะกับปลาเข่งเข่งหนึ่งปลาคอ ได้เต็มเข่งเข่งอย่างว่าไงจังซี่
อืม ครับ
ได้ปลานั่น ได้ปลาสองเข่ง บัดนี้
ครับ
ได้ปลาสองเข่ง อันนั้นเอามาไว้ กดว่าไปย่างไปหม่องสาน่ะเพื่อวันนี้นี่เทลงสาเทลงสาบนห้วยมันมาสิสร้างว่าสิให้เทลงสาเห็นมันได้
ครับ
บ่เทดอกก็เลยว่ามันบ่ตายดอก
ครับ
ป้านั่นก็เลยว่าสิบ่เทดอก
โอ้ครับผม
ก็เลยบ่ได้เทแบบนี้พ่อผู้ตายนั่นพ่อจันน่ะเพิ่นก็เลยถือเนื้อมาให้
ครับ
เพิ่นถือเนื้อมาให้แดงจึง
ถือเนื้อแดงจึงครึ่ง
เออถือเนื้อกับเนื้อทั้งเลือดทั้งอันนี้มันล่ะทั้งเครื่องในมันทั้งเลือดนี่ล่ะเพิ่นเอาใส่ถุงมาให้
ครับ ครับ
เนื้อเพิ่นขาคือสิแม่นขายใหม่ล่ะเต้นอยู่ดึกๆอยู่
โอ
เนื้อ้น่ะ
ครับครับครับ
แดงจึงๆเพิ่นเอามาให้
ครับ
ป้าอันนั้น โอ้ย เพิ่นว่าจั่งสิเอามาเอามาเพิ่นว่าจับ เข่งมันขึ้นใส่รถเพิ่นว่าทั้งสองเข่งเพิ่นว่าปะ
ครับปลาสองเข่ง
เออ ก็คิดว่าก็มั่นใจอยู่ว่า27บ่
27
เออปลาสองเข่ง
ปลากับแปด <laughs> แต่มั่นใจเลขตัวเก่าเนาะคุณแม่เนาะ
เออ เออมั่นใจเลขตัวเก่า
บ่ได้สิ่งได้ของเด้ค่ะได้สิ่งได้ของเลข
โอ้ได้สิอีก
ก็ได้แล้วก็ได้
แม่นเลขตัวเก่าอะค่ะ
ปลาได้ปลาได้เนื้อได้พอเอาเนื้อมาให้อย่างดี
อืมทั้งปลาทั้งเนื้อ
เนื้อ แม่น
พ่อนี่ตายไปแล้ว
พ่อตายไปแล้วล่ะเราเอามาให้
โอ้ครับครับครับ
เราเอาเนื้อมาให้ แล้วก็บ่ได้บอกเลขบอกหยังได้โทษตั้งแต่ปลาสองเข่ง
ได้แต่ปลาสองเข่ง
เออ
เลขตัวเก่าเป็นตัวไหนกับคุณแม่
27
สามตัวเหรอครับ
สามตัวก็927กับโต้พันใจโดนๆผูกกับ24
927 บ่ฝันเจริญนนนะครับเนาะโอ้
ก็ว่าอันนั้นมันสิออกตัวนี้แล้วก็ว่าสิออกตัวนี้ละ
ก็แนวได้สิ่งได้ของเนาะ
แม่น
มาย้ำโค้งสุดท้ายครับกับแม่เลี่ยนเนาะครับท่านผู้ชม ได้สิ่งได้ของผีหน้ามาหาบ่คุณแม่
ปีหน้าบ่ได้มา อันมาตั้งแต่พ่อไปออกไปทุ่งนา ออกไปทุ่งนาก็มี เพิ่นพากันโอ้ยปลานั่นหมู่บ้าเอาปลาอยู่นั่นนั่นนั่นเพิ่นว่าบ่ต้องอันนี้ดอกเพิ่นว่ากูจับไปให้แล้วเพิ่นว่าสองเข่งเพิ่นว่า
ครับ สองเข่ง
สองเข่งมันจับไปให้
สองเข่งกับสองมาล่ะ <laughs> ครับผม
มันจับไปให้แล้วสองเข่งมันมีปลาเข็ง อันนี้ ปลาเข็งเข่งหนึ่งปลาคอเข่งหนึ่ง
ครับ
เพิ่นจับมาให้นั่นสองเข่งนั่นพอแล้วก็ถืออันเนื้อมาให้จักได้บ่ได้ไม่ใส่มันเขาขาเนื้อเพิ่นว่า
อืม
เอาเนื้อไปกินไปลูกคนน่ะ
ได้กินอยู่แม่นบ่คุณแม่
ก็ถือเอาแล้วบ่ทันได้กินแล้ว
โอ้ถือเอาซื่อๆ
เออถือเอาบ่ทันได้ไปเฮ็ด
ครับครับ ครับครับ
ยากนำปลาสองเข่งกำลังอันพากันอันนี้กันอยู่แล้วมันได้ห้ลายเนาะ
<laughs> โอ มันได้หลายครับ
พากันโจมขึ้นรถ
อืมเอาขึ้นรถ
แม่นเอาขึ้นรถมา
ก็คือมักเลข
เทิงปลาเทิงอันนี้
อืมครับครับ
เทิงปลาเทิงเนื้อ เนื้อกระทงบักใหญ่กำลัง
ทั้งปลาทั้งเนื้อ
หลายเติบวิดอกเนื้อ
อืมครับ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  ทั้งปลาทั้งเนื้อ
กินอิ่มเบิดเฮือนนั่นล่ะเนื้อ
ครับ แม่เรียนครับอันเลขยังอยู่ตัวเก่าอยู่บ่ครับเลขตัวเลข
บ่ก็ว่าอยู่ตัวเก่านั่นล่ะ
ครับ
บ่มีเปลี่ยนดอก
บ่ได้แปลเอากับปลากับเนื้อบ่
คือว่าตัวเก่านั่นล่ะ
ครับผม
ก็เพิ่นพันว่าแต่เพิ่นเอาอันนี้มาให้เอาแต่เนื้อมาให้กับได้ปลาสองเข่ง
ครับครับครับ
ปลาสองเข่ง
อืมครับ
โอ้ยจับมีตั้งแต่ตัวกำลังใหญ่ๆแล้วกำลังซ้ำแขนซ้ำแขนนี่
ครับ
โตเดียวกันนั่นแล้วจำว่าอันนี้ เพิ่นจับเอาตั้งแต่ตัวเดียวกันใส่เข่ง
ครับผมครับผม
ตัวนี้ก็ปลาเข่งตัวนี้ก็ปลาคอ
ครับ
จับใส่เข่งบัดนี้เพิ่นก็พ่อนั่นล่ะแล้วย่างมาแล้วว่านี่มึงเอาเนื้อไปกินน้ำเด้อลูกแล้วว่า
ครับ ครับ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 
พ่อที่เราตายไปน่ะพ่อจัน
ครับผม
ตายโดนแล้ว
อ่า อืมพอตายรุนแล้ว
โอ้ตายตั้งแต่น้อยๆอยู่พุ่นแล้ว
ครับบาดนี้ ครับ อืม ครับ
ก็อยู่แต่กับอันนั้นแม่แล้วแม่เลี้ยง
ครับ
ลูกกำพร้าพ่อตายนี่จ้ะ
ครับ
ตั้งแต่น้อยๆ
ครับ
เลี้ยงเราก็บื้นเลี้ยงหาข้าวหาปลาขอแล้วมาเลี้ยงลูก
อืม
พ่อตายโดนแล้ว
โอ้ครับครับครับ
ตายจนว่าสิจื้อหน้าพ่อบ่ได้แล้วมันหั้งมีลูกชายพ่อก็เลย จื้อเอาในลูกชายแล้วเราถ่ายลูกไว้
ครับครับโอ้ก็แสดงความเสียใจนำครับก็ให้เพิ่น ไปเกิดดีถึงสุขอยู่สวรรค์ชั้นฟ้าเนาะแม่เรียนเนาะครับเนาะคันถ้าถือก็สิทำบุญให้ ผู้ล่วงลับไปแล้วครับปีหน้าครับเป็นเลข927 927เนาะแม่เรียนเนาะซื้อแล้วบ่ล่ะคุณแม่
927ไปหาลอตเตอรี่หาจังใดก็บ่ได้
ครับ
จักสิจังใดน้อนี่ว่าหาบ่พ้อเลย
อืม ครับก็โค้งสุดท้าย
ไป สองมื้อแล้ว
ครับก็โค้งสุดท้ายแล้วล่ะไปหาเบิ่งอีกครับปัญหามันได้ครับแม่เรียนเนาะ
เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิ พยายามสิไปหาอีก
ครับแต่เลขแปลเอาน้ำปลาเนี่ยบ่แปลคือตัวเก่า
ขี่รถไปหากับ
ครับผม
คันแม่นแปะก็คือว่า ปลาสองเข่งจับใส่เข่งก็27นั่นแล้วหรือจังได
27เนาะครับเนาะ ครับครับ
ตัวนี้ก็ปลาคอ ปลาคอก็มีตัวงามๆปลาคอนั่น
อืมครับครับ
ก็ว่ามันสิมีเก้านำเนาะมันใจตัวนี้แหละ
927มั่นใจครับ
927 มันใจนี่สิไปหา
ครับ
มื้ออื่นนี่สิไปอีกก่อน
ครับครับครับขอบคุณแม่เลียนได้หลายครับ ที่ให้ตัวเลขดีๆบ่าวแอมเลาะทุ่งกับ FC เนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขของแม่เลียนโค้งสุดท้ายครับท่านผู้ชมโค้งสุดท้าย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ บ่าวแอมเลาะทุ่งก็มานำกับฝนตกลิ่นๆครับท่านผู้ชมฝนตกลิ่นๆก็มานั่งอยู่ในบ้านแม่เลียนครับ มานั่งอยู่ในบ้านแม่เลียนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณคุณแม่เลียนได้หลายครับที่ให้ ตัวเลขตัวเก่าบ่คลาดเคลื่อนกับ FC เพื่อความมั่นใจเอาไปซื้อเลขลอตเตอรี่เนาะครับเนาะงวดวันที่2พฤษภาคมพศ2565ครับท่านผู้ชมเนาะ
เพราะว่ามั่นใจแล้วซื้อลองเบิ่งเด้อ
มั่นใจครับ ครับผมมั่นใจครับ ขอบคุณครับแม่เลียนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เลขตัวเก่าเด้อครับท่านผู้ชมเนาะเป็นเลขตัวเก่า
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เดี๋ยวเบาแอมเราตรงกับสิจดใส่กระดาษไว้ให้แคปหน้าจอครับ ครับผมท่านผู้ชมที่เคารพตัวเลขของแม่เลียนครับท่านผู้ชม ตัวเลขของแม่เลียนบ่พลาดเป็นว่าครับ27ครับ27วงกลมไว้แดงจึงคืงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ2727เลข3ตัวนี่เป็น927ครับ927 927ครับท่านผู้ชม เลข2ตัว27ครับย้ำโค้งสุดท้ายครับท่านผู้ชม ย้ำโค้งสุดท้ายเอาไว้แคปหน้าจอไว้เด้อครับท่านผู้ชม24นี่เป็นตัวรองครับ24เป็นตัวรอง824นี่เป็นตัวรอง27นี่คือตัวเด่นครับ27นี่เป็นตัวเด่น มากแห้งกับเก่า27ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราตรงกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ เจอกันคลิปหน้าให้มีโชคมีลาภอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทองครับงวดวันที่2พฤษภาคมพศ2565ครับท่านผู้ชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ มีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทองครับ2727 27